สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำมักกะโรนีผัดไส้กรอกกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีเส้นมักกะโรนี ไส้กรอก ซอสมะเขือเทศ ต้นหอม หอมใหญ่ มะเขือเทศ ไข่ไก่ แล้วก็กระเทียม แค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกเราก็มาหั่นไส้กรอกเตรียมไว้นะคะไส้กรอกนี่เราจะหั่นเป็นแบบไหนก็ได้ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบเลย จะใส่เยอะใส่น้อยยังไงก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยค่ะ เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็ชอบ เพราะว่ามักกะโรนีผัดเนี่ยมันจะมีรสออกเปรี้ยวออกหวาน ซึ่งมันอร่อยมากๆนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วก็ทานได้เลยค่ะ หอมใหญ่ค่ะ อันนี้ตามความชอบนะคะ ใครชอบน้อยใส่แค่ครึ่งหัวก็ได้ หรือว่าใครไม่ชอบไม่ใส่เลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มะเขือเทศค่ะ ต้นหอมนะคะ ก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ เราอาจจะไม่เอาส่วนปลายก็ได้นะคะ ส่วนเอาแค่เฉพาะเขียวๆก็พอ กระเทียมตรงนี้เราจะผัดแบบเป็นแว่นแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะสับหยาบก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมักกะโรนีนะคะ อันนี้เราก็ต้มไว้แล้ว วิธีต้มก็ง่ายๆนะคะ ต้มใส่เกลือใส่น้ำมัน ระยะเวลาก็ตามความชอบเลย ใครชอบแบบเละหรือว่าชอบแบบเส้นกรุบๆนะคะ ก็เอาตามที่สะดวกชิมได้เลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ยังไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปได้เลย ผัดจนหอมเลยนะคะ พอดูว่าเริ่มหอมดีแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้นี่เราใช้ไข่ไก่2ฟองเลยนะคะ ตรงนี้ก็ตามความชอบเลยนะ ใครอยากใส่กี่ฟองก็ตามสะดวกเลยค่ะ แล้วก็รอให้เขาเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ พอดูว่าเขาเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็ให้ยียีเขาแบบนี้ค่ะ ไข่เขาอาจจะดูติดกระทะนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพอเขาสุกเต็มที่แล้วเนี่ย เขาก็จะล่อนออกจากกระทะเองค่ะ เพราะว่าในช่วงแรกเรามีพวกกระเทียม มันก็ทำให้น้ำมันหรือกระทะเขามีความเหนียวนะ แต่เนี่ยพอดูพอไข่เริ่มสุกปุ๊บนี่ เขาก็จะล่อนออกเองค่ะ ตามด้วยไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกก็จะใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ เพราะว่ามันก็สุกอยู่แล้ว อันนี้เราทำให้เขาแค่มีความร้อนๆหน่อย แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบไส้กรอกจะใส่เป็นไก่เป็นแฮมเป็นเบคอนได้หมดเลยนะคะ พอดูว่าสุกดีแล้วใส่เส้นมักกะโรนีลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ที่เราทำเนี่ยก็ประมาณ2เสิร์ฟนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปได้เลย ในกรณีที่ถ้าเกิดชอบหอมใหญ่นิ่มๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบหอมใหญ่แบบกรุบๆก็เดี๋ยวไว้ใส่รอบหลังพร้อมๆกันกับมะเขือเทศค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการปรุงรสกันนะคะ เราจะใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว 1ช้อนโต๊ะเพิ่มความหอมค่ะ ซอสหอยนางรม 2ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ แต่จริงๆแล้วรสชาติตรงนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของเราเลยนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบเค็มไม่ชอบหวานนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอดูว่าเข้ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปได้เลยค่ะ ซอสมะเขือเทศนี่ก็ตามความชอบเช่นเดียวกันนะคะ ใครชอบแบบแฉะแฉะฉ่ำๆก็คือใส่ซอสมะเขือเทศเยอะๆได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ หอมมากๆเลย ส่วนน้ำตาลทรายนี่ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ เพราะจริงๆแล้วในซอสมะเขือเทศเขาก็มีน้ำตาลทรายอยู่แล้ว ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยเดี๋ยวจะใส่สักนิดนึงค่ะ เพราะเด็กๆที่บ้านก็จะชอบรสออกหวานๆนะคะ เราก็จะใส่ไป1ช้อนชาค่ะ ตรงนี้เราก็ปรับชิมรสชาติได้ตามความชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติได้ตามความชอบแล้ว ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลยค่ะ มะเขือเทศเนี่ยเขาจะสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ ไม่มีปัญหา โอ้ แค่นี้ก็น่าทานมากๆแล้วค่ะ เสร็จแล้วให้เราใส่ต้นหอมลงไปได้เลยนะคะ คลุกเคล้าอีกรอบนึง เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เพราะว่าต้นหอมเนี่ยเขาสุกไวอยู่แล้วนะ โดนความร้อนที่มันสะสมอยู่ในกระทะแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เพิ่มความหวานให้กับ ผัดมักกะโรนีของเรา น่าทานมากๆเลย เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ มักกะโรนีผัดไส้กรอก เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ ลองทำกันดูค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ